ประมาณเจ็ดสิบได้ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบ อิมิยืนขึ้นขึ้นไปปีนบนหินลูกให้แม่ถ่ายรูปว่าหนูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
อ้าว
หอมเหมือนหญิงกะเราเลย
หายใจเข้าหายใจออกไง
อันแฮ อันดันดินออกมา
หายใจเข้าหายใจออกยังไง
อันแฮ อันแฮ
ไป
มา มากันอากาศลมสิวเลย
นุ่งมักสูงอะนะ ได้หรือเปล่า
แต่มันบ่ถ้ามันต่ำไปมันสิมันสิปวดตรงนี้
อ๋อปวดกลางขาไปแล้วนะ จับเรา
ยืนค่อยๆลงเด้อ
ไปไปเอาเราตรง
เออไปจับเราก่อน ช่วยเราอ่ะ
ไกลหรือยังเราได้ถึง
บึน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 เสียงเหมือนรถเลย เอาเบอร์หนึ่ง
มานี่มาแม่ออกให้
เอาเบอร์ห้า เอาเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งเอาเบอร์ยี่สิบเอ็ด
เอามันจะพัดให้มา
ขณะนี้เรากำลังจะผ่านผานกเขา
ขอลูกเข้า
จังหวัดเลย
ได้รถสิบล้อพานกเข้า
ผานกเขา เราเห็นไหมธงชาติอยู่บนปลายภูเขาหนูเห็นไหมธงชาติน่ะ เห็นไหม
ชาติไทย
เขาขึ้นไปปักได้ยังไงเราดู
ประเทศไทยเรียกกันได้ยังฐานรถไทย
เราดูเห็นไหมเห็นไหม
มา